ในสุภาษิตบทที่สองข้อที่เจ็ดพระองค์ทรงสะสมสติปัญญาไว้ให้คนเที่ยงธรรมพระองค์ทรงเป็นโล่แก่ผู้ที่ดำเนินในความซื่อสัตย์ กุญแจสำคัญของความสำเร็จในการแสวงหาปัญญาคือ อุปนิสัยที่ถูกต้อง คุณสมบัติสำคัญของคนที่หาปัญญาแล้วมักจะเจอปัญญาจะเป็น คุณสมบัติดังนี้เป็นคนที่ เที่ยงธรรมเป็นคนที่ซื่อสัตย์ เที่ยงธรรมคือชอบธรรมซื่อสัตย์ในสิ่งที่พระเจ้ามอบให้เขา ปัญญาจากพระเจ้า คนชอบธรรมเท่านั้นจึงจะเห็นได้ และคนเหล่านั้นที่ดำเนินตามปัญญาของพระเจ้าเขาจะปลอดภัย พระเจ้าได้เตรียมของขวัญนี้มอบให้แก่เขาผู้ที่ยำเกรงพระองค์พระองค์สะสมสติปัญญาสะสมการปกป้องคุ้มครองเอาไว้ พร้อมที่จะให้เขา แต่ว่า คนเหล่านั้นที่ดำเนินชีวิตในความชอบธรรมของพระเจ้าและดำเนินในความ ซื่อสัตย์ ตาม กฎเกณฑ์ของพระเจ้าเขาจะพบปัญญาจากพระองค์ทีนี้พอมาถึงความชอบธรรมมันก็เลยเกี่ยวข้องกับพระเยซูนะก็คือว่าขอบคุณพระเจ้าวันนี้เนี่ยเราเป็นคริสเตียนเราได้รับความชอบธรรมแล้วที่พระเยซูประทานให้แก่เราแสดงว่าเรามีคุณสมบัติที่พระเจ้าสะสมปัญญาเอาไว้ให้แก่คนชอบธรรมอย่างเราดังนั้นของขวัญนนี้พระเจ้าเตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้วคือปัญญาจากเบื้องบนเป็นของขวัญสำหรับเราทั้งหลายและคนเหล่านั้นที่สัตย์ซื่อในการนำพระคำของพระเจ้า ที่เป็นของขวัญจากสวรรค์เนี่ยไปใช้ในชีวิตของเขาเขาจะรับการปกป้องจากพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ผู้ที่ดำเนินชีวิตอย่างสัตย์ซื่อต่อพระเจ้าเขาจะปลอดภัย ดังนั้นปัญญาและความปลอดภัยเป็นของขวัญที่เตรียมเอาไว้แล้วสำหรับคนชอบธรรมอย่างเราเราเป็นคนชอบธรรมโดยทางพระเยซูคริสต์ขอบคุณพระเจ้า เปิดรับเอา พระคำของพระเจ้า ปัญญาและความปลอดภัยในชีวิตถูกเตรียมเอาไว้แล้วในพระคำของพระองค์พระเจ้าได้เตรียมเอาไว้สำหรับผู้ชอบธรรมผู้ดำเนินชีวิตอย่างสัตย์ซื่อก็คือว่าอ่านแล้วทำตามพระคำของพระองค์ของขวัญจากสวรรค์ที่ดีเลิศพระเจ้าเตรียมไว้สำหรับลูกของพระองค์และของขวัญนี้เรามีสิทธิ์ที่ได้รับเพียงแค่เราจะแสวงหาด้วยจริงใจด้วยความยำเกรงพระเจ้าแล้วนำสิ่งที่พระเจ้าบอกกับเราเนี่ยไปใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างสัตย์ซื่อแล้วเราจะพบว่าในชีวิตของเราจะเต็มไปด้วยปัญญาและความปลอดภัยที่มาจากพระเจ้า